บัดนี้นา บัดนี้นา ในกาลาบัดนี้ก็เป็นกาลาอันเก่งคนงาม ยามดีเจินจอยไก่ปูแก้วน้อยสัมมาตกปิงคันเลย ในกาลาบัดนี้เอ่ยในกาลาบัดนี้เอ่ย ก็เป็นเวลา กาลาเมื่อเขาตกลงมาสาสวย ตกสุมซอยดอกไม้ขาวเผยซ้อน ลอน กัดก็กัดมาย้อนย้อนกัดเหลือเสียอ่อนตอนเหลือเสียเก่า ซบปากเศร้ากำไหวเงา อยู่ซ้อนซ้อน ลูกต่อลูกต่อโหเมืองก็จักเส ว่าปาง ปอว่าลับตื่นแล้วสำวายนากะตำกอง ปองเอาบุญพาบุญนำเอาตุนตัวปุญจาก ยังกรรมาวิบากในจัดนี้ขอหือกาดกาไป ก้อยอดเอาต่อนา ก้อยอดเอาต่อนา การหาตั้งบุญนี่นายินยาง อยู่ในภาษาทแก้วเงาอยู่ตุนก้อย กัดก็กัดมาลอยลอยตีนา ล้อมตัวดาวอยู่ฟ้าสมองหมุนปิ้นขาว หมู่นกน้อยสัมมาร้องอยู่สาวสาวนกเข็นขายาวสัมมาห้องกลางตุง ลูกต่อลูกต่อแจ้งก็แจ้งหมู่แรงมา บัดนี้ผู้ข้าอันปินธรรมาปกติผู้ตา ก็มีวาจาโออาจ ขออาราธนายังพระกัมมาลาหาเจ้าตั้งหลาย ออกจากถ้ำกูหา ออกจากผากูแก้ว ออกจากทุกผาสาทแก้วใสงาม บัดนี้ตุนจีพามสำกัดนาวไว้วน กัดปั่นเข้ากินเออไว้อยู่ย้อนย้อน ยามลีวอนถึงลอดตุนยอดเจ้ามาไว้ ขอจงจีเตียนไฟแด่กะตำเข้าตอก โยกสองศอกไว้วันตา อาราธนากะโลมาสาธุโอกาสา